วงแรงสกิดวันนี้นะคะต้องบอกมีกฎหมายคาร์ซีทสำหรับเด็กต่ำกว่าหกขวบเลยนะพี่โอเขามีผลบังคับใช้แล้วนะคะ
โอ้
รายละเอียดเดี๋ยวเป็นมันผือติดตามได้ในช่วงของ
ค่ะ แหลงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสกิดสกิดข่าวค่ะ แรงสคิด สกิดข่าว กฎหมายคาร์ซีทสำหรับเด็กอายุต่ำกว่าหกขวบ มีผลบังคับใช้แล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้าพี่น้องโรไม่ว่ากฎหมายคาร์ซีทสำหรับเด็กอายุต่ำกว่าหกขวบนั่นนะมีผลบังคับใช้แล้ว ในส่วนผู้ปกครองต้องปฏิบัติตัววันพือหากฝ่าฝืนจะมีโทษอะไรบ้าง ฟังให้ดีจ้าวันนี้น้องสาวหนุ่ยจะมาบอกกัน เพราะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาเผยกฎหมายเรื่อง การกำหนดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก ที่นั่งพิเศษสำหรับเด็กเพื่อป้องกันอันตราย แล้วก็วิธีการป้องกันอันตราย ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกหรือว่ากฎหมายคาร์ซีทสำหรับเด็กอายุไม่เกินหกปี ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้ว หากละเลยนี่นะมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท ซึ่งกฎหมายเขากำหนดให้เด็กอายุไม่เกินหกปีที่นั่งในรถต้องมีคาร์ซีทซึ่งมีสองแบบได้แก่ แบบแรกนี่นะเป็นที่นั่งนิรภัย ชนิดนั่งหันไปทางด้านหลังของรถ แล้วก็ที่นั่งนิรภัย ชนิดนั่งหันไปทางด้านหน้าของรถ แบบที่สองก็จะเป็นที่นั่งพิเศษ แบบที่นั่งเสริมที่ไม่มีพนักพิง โดยที่นั่งทางซ่องแบบข้างตอนที่น้องเศร้าหนุ่ยบอก ก็ต้องมีระบบยึดเหนี่ยวตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม แล้วก็มีข้อยกเว้นนะว่า กรณีที่ไม่มีคาร์ซีทล่ะทำพือ แต่ว่ามีเด็กอายุไม่เกินหกปีนั่งอยู่ในรถด้วย ก็จะต้องปฏิบัติตามหลักสามข้อที่น้องเศร้าหนุ่ยจะบอกนะจ๊ะ ข้อแรกนะนะขับรถด้วยความเร็วช้า โดยคำนึงถึงความปลอดภัย แล้วก็ต้องขับชิดซ้าย ข้อที่สองนี่นะให้เด็กนั่งในที่นั่งโดยสารตอนหลัง แล้วก็กรณีรถกระบะหรือว่ากึ่งกระบะ ก็ให้นั่งโดยสารตอนหน้าได้ แต่ว่าห้ามนั่งท้ายกระบะนะจ๊ะ สุดท้ายนะจัดให้มีผู้ดูแลเด็กในขณะโดยสาร หรือว่าให้เด็กรัดเฉพาะเข็มขัดรัดหน้าตักอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เลือกตามความเหมาะสม กรณีรถรับจ้างรถสาธารณะก็ได้รับการยกเว้น ไม่ต้องนั่งในที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กก็ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองนะนะก็อย่าลืมเด็ดขาด เรื่องคาร์ซีทเป็นเรื่องสำคัญที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับลูกๆหลานๆของเรานะจ๊ะ บ๊ายบาย